เซเลนสกี้เมื่อคืนออกมาบอกว่า ความเงียบของทรัมป์เนี่ยมันทำให้เกิดภาพเหล่านี้ขึ้นภาพการสังหารพลเรือน แล้วก็เรียกร้องนะบอกว่าถ้ายังมีเมตตาเนี่ยอยากจะให้มีการคว่ำบาตรต่อรัสเซียแบบแรงๆเพราะว่านั่นคือภาษาเดียวที่รัสเซียเข้าใจ ไม่อย่างนั้นเนี่ย คนจำนวนมากจะถูกสังหารแบบนี้ทุกวัน และความเงียบของสหรัฐเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ประธานาธิบดีปูตินฮึกเหิม
Ну і важлива інформація, вона не дуже приємна.
นะฮะ
Ми отримали нарешті інформацію,
ทรัมป์ยังไม่พูดอะไรหลังจากนั้น
Китай поставляє зброю Російській
อเมริกาก็ กลางคืนอยู่เนาะ
І
แกก็โพสต์ข้อความก่อนนอนตื่นเช้ามาเดี๋ยวมาดูนะว่า
детально
ทรัมป์จะมีท่าทีเปลี่ยนแปลงไปแล้วจะทำตามที่เซเลนสกี้ร้องขอหรือเปล่า
а намір
ซึ่ง
про намір може бути підписаний онлайн сьогодні.
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เซเลนสกี้บอกเนี่ยเป็นความฮึกเหิมของปูตินหลังจากที่การพูดคุยสองชั่วโมงระหว่างทรัมป์กับปูติน
Наша що
เกิดขึ้นโดยไม่มีผลที่เป็นบวกกับยูเครนออกมา
воно надто
นั่นก็คือหนึ่งทรัมป์ ปล่อยปูตินบอกว่าไม่หยุดยิงก็อย่าหยุด อันที่สองอ่ะไม่หยุด
меморандум перший
ก็ไม่เป็นไรเราไม่คว่ำบาตรคุณเพิ่มเติมด้วย
стався наступ російської
ส่วนกับฝั่งยูเครนก็บอกกับยูเครนบอกว่าเอาต่อจากนี้ก็ดูแลกันเอง
сході нашої
อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่มีรายงานว่าจะส่งให้ตามเดิมหรือเปล่านะแต่ว่าก็จะไม่แปลกใจถ้าเกิดทรัมป์จะหยุดส่ง เพราะฉะนั้น นี่คือสถานการณ์ที่ยากลำบาก วันที่ทรัมป์ยกหูคุยกับเซเลนสกี้และผู้นำยุโรปแจ้งให้ทราบว่าสหรัฐจะไม่ยุ่งแล้วแล้วก็ต้องดูแลกันเองเนี่ย มีการอ้างอิงของ Wall Street Journal ที่ระบุด้วยนะคะว่าทรัมป์ได้พูดกับผู้นำยุโรปบอกว่าปูตินไม่พร้อมจะหยุดสงคราม
Uh, but I think it's a horrible thing. I think the whole war is a horrible thing. I think the war,
แล้วก็น่าจะเป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าอยากหยุดเนี่ย
war to have started is abuse of
มันจะไม่เกิดภาพเหล่านี้ขึ้น นั่นก็คือภาพของการโยกย้ายกำลังทางการทหารจำนวนมากมาประชิด ชายแดนยูเครนอีกครั้งหนึ่ง คือช่วงนี้ ยังเป็นช่วงแบบ เอ่อคล้ายๆดินในยูเครนยังอ่อนอยู่นะยูเครนเนี่ยเขาจะมีหน้าหนาวเนาะแล้วมันจะมีหิมะมันจะมีความชื้น กุมภามีนาอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะไม่เหมาะสำหรับการเคลื่อนกำลังนี่ก็เลยทำให้ช่วงที่ปูตินบุกยูเครนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสี่เนี่ย รถถัง รัสเซียมันไปต่อไม่ได้มันไปติดลมติดโคลนก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ยูเครนเขาโต้กลับได้ เพราะฉะนั้นรัสเซียก็ได้บทเรียนว่าถ้าจะบุกยูเครนใหม่เนี่ยจะต้องทำหลังจากดินมันแข็งตัวแล้ว ซึ่งก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง นะเข้าสู่ฤดูร้อน ช่วงนี้รัสเซียก็สะสมกำลังพลนะ มีรายงานบอกว่าตามแนวชายแดนที่รัสเซีย เคยรุกเข้ามาอย่างเช่นแนวแคว้นคาคีฟตอนนี้มีทหารเพิ่มประมาณ ห้าหมื่น นาย อีกจุดหนึ่งที่มีการวางไว้เยอะก็คือทางใต้นะแถวเคอร์ซอนชาโปริเซีย คาดว่าฤดูร้อนซึ่งจะมาถึงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ย รัสเซียจะเล่นหนักมาก เพราะว่าตอนนี้ ระดับของการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ อยู่ในอัตราที่ ไปได้เร็วมาก แล้วเป้าหมายคืออะไรถ้าฟังจากทรัมป์นะไปดูข้อความที่ทรัมป์โพสต์ไว้เนี่ยทรัมป์บอกว่าปูตินเคยบอกบอกว่าอยากได้ยูเครนทั้งหมด ตอนแรกเนี่ยทรัมป์พูดทำนองว่าไม่อยากจะเชื่อแต่เมื่อคืนพอเห็นการโจมตีแล้วเริ่มเชื่อแล้วว่าปูตินจะเอาทั้งหมด แล้วหลังๆเนี่ยไม่อายที่จะออกมาพูดแบบตรงไปตรงมาแบบในทางสาธารณะนะ เมื่อคืนคนหนึ่งออกมาพูดแบบนี้เลย นั่นก็คือดิมิทรี เมดเวเดฟนะคนนี้เคยเป็นประธานาธิบดีของรัสเซียจริงๆแล้วก็ไม่ได้ อยู่ในสถานะที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้หรอกแต่ว่ามาขัดตราทัพ เพราะตอนนั้นเนี่ยประธานาธิบดีปูตินดำรงตำแหน่งมาครบสองสมัยแล้วตามรัฐธรรมนูญอยู่ไม่ได้ก็เลยต้องไปเป็นนายกให้เมดเวเดฟขึ้นมาขัดตราทัพเสร็จแล้วก็ขึ้นมานะ ก็ถือว่าเป็นหุ่นเชิดนะเป็นเอ่อเขาเรียก sidekick ของประธานาธิบดีปูตินเออพูดอย่างนี้ฉันจะโดนลอบสังหารหรือเปล่าเนี่ยเอ่อแต่ว่าตอนคือเมดเวเดฟเนี่ยเป็นคนที่มีแนวคิดแบบเหยี่ยวจ๋ามาก เป็นคนที่มีการใช้วาจาที่ เอ่อ ไปในแนวทางที่ ยึดติดกับความ ยิ่งใหญ่ของสหภาพโซเวียตเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อว่าสหภาพโซเวียตล่มสลาย แล้วก็เวลาแกโพสต์อะไรทางบัญชี X เนี่ยมันจะเต็มไปด้วย ถ้อยความถ้อยคำที่มันแบบมันมันแบบมันขยี้เกลียดชังยูเครนนะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็โพสต์อีกรอบหนึ่งนะรอบนี้โพสต์อะไร ดิมิทรี เมดเวเดฟนะบอกว่า ให้ดูภาพนะขึ้นภาพเห็นไหม บอกว่าตอนนี้รัสเซียกำลังสร้าง buffer zone เวลาเราพูดถึง buffer zone เนี่ยมันคืออะไร มันคือพื้นที่สัก กว้าง สิบถึงยี่สิบ ตารางเมตรก็เยอะละอย่าง buffer zone ระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ที่เรียก ดี เอ็ม ซี ความกว้างมันประมาณสิบกว่ากิโลเมตรเพื่อกันไม่ให้ทหารสองฝั่งเผชิญหน้ากัน ดิมิทรี เมดเวเดฟบอกว่าเราจะสร้าง buffer zone ระหว่างรัสเซียกับยูเครนแต่ดู buffer zone ของแกดิ buffer zone ของแกเนี่ยคือสีชมพูทั้งหมด พื้นที่มันประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศยูเครนแล้วแกบอกว่าในอุดมคติ ในความหวังความฝันที่จะกลายเป็นจริงในเร็วๆเนี่ยยูเครนจะเหลือพื้นที่แค่สีฟ้า Buffer zone อะไรของเธอ แปลว่าอะไร แปลว่าดิมิทรี เมดเวเดฟเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อ ว่ายูเครนเป็นรัฐที่มีเอกราชและอธิปไตยเป็นของตัวเอง ยูเครนคือ ส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตและของรัสเซีย นี่คือแนวคิดที่หลังๆไม่อายที่จะพูดออกมา แต่ก่อนยังเหนียมๆอยู่นะ เกรงใจสหรัฐอยู่บ้าง แต่ตอนนี้ไม่ต้องเกรงใจกันแล้ว แผนที่ของเมดเวเดฟนะ ซึ่งจะสะท้อนถึงแนวคิดของคนจำนวนมากในเครมลินรวมถึงประธานาธิบดีปูติน จะคือยูเครนที่เหลือแค่ นิดเดียวสีฟ้าเว้นไว้ให้ เป็นจุดทางตะวันตกที่ติดกับประเทศโปแลนด์ ที่เหลือจะเอาหมด นอกเหนือจากการออกมาทำเขาเรียกสร้าง narrative หรือวาทกรรมที่ทำให้คนรัสเซียแล้วก็คนที่ติดตามข่าวนะ เชื่อ คือพูดบ่อยๆเนี่ยคนก็เชื่อเนาะ ว่าเฮ้ยหรือยูเครนจะเป็นของรัสเซียจริงวะอะไรเงี้ยใช่ไหม สตินะตั้งสติตั้งสติ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ต่อไปเนี่ย เวลาใครไม่เอาอะไรของเราเนี่ย แล้วมันเจอสงครามข้อมูลข่าวสารเนี่ยคนจะเชื่อว่าประเทศไทยเป็นของใครสักคนหนึ่งไม่ใช่ของเรานึกออกไหม เพราะฉะนั้น นิ่งๆไว้ รักษาสติไว้นะ ใครที่ไม่เห็นด้วยกับพี่นาก็ไม่ต้องดู ง่ายๆนอกเหนือจากการใช้ narrative ตอกย้ำว่ายูเครนเป็นของรัสเซียแล้วเนี่ย อีกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่มาจากรัสเซียคืออะไรรู้ไหม เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยไปดู Flight Path นะ Flight เอ่อไอ้ไอ้ที่เว็บไซต์ที่ติดตามพวกเครื่องบินที่บินทั่วโลกอ่ะ อยู่ๆก็มีรายงานว่ามีเครื่องบินจำนวนมากเนี่ย บินออกจากมอสโกเมืองหลวงของรัสเซีย ไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งซึ่ง เปิดเผยไม่ได้แล้วตามไม่ได้เพราะว่า ไพลอตเนี่ย นักบินเนี่ยปิด transponder transponder มันคือไอ้ปุ่มของเครื่องบินน่ะคือถ้าปิดแล้วเนี่ยเรดาร์ มันจะติดตามไม่ได้ อย่างกรณีของ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์จำได้ไหม ที่ออกจากมาเลเซียแล้วจะไปเมืองจีนแล้วอยู่ๆก็หายไปตอนที่บินอยู่กลางมหาสมุทรอินเดียเนี่ยตอนพี่นาไปทำข่าวสารคดีเนี่ยคุยกับนักบินเนี่ย ที่เขาอยู่ใน เอ็ม เอช เนี่ย ก็คือ บินไป ออกจากน่านฟ้ามาเลเซียจะเข้าเวียดนามอ่ะนักบินปิด transponder มันก็เลยไม่รู้ว่าเครื่องบินหายไปไหน ไอ้เมื่อคืนที่ผ่านมาไอ้เครื่องบินของ รัสเซีย ที่ออกจากมอสโกเนี่ย มีเครื่องบินที่เป็นเครื่องบิน ลำเลียงหรือเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ด้วยก็คือติดอาวุธนิวเคลียร์ได้ด้วยพวกตระกูลตูทั้งหลายเนี่ยตูหนึ่งห้าสี่ เอส ตูหนึ่งสามสี่ เอส ตูสองหนึ่งสี่ เอส ซึ่งเครื่องบินเหล่านี้เนี่ย ตามรายงานข่าวเขาเขาบอกว่า almost all of this plane เนี่ยเครื่องบินทั้งหมดเนี่ย used for transport of senior government ปกติเป็นเครื่องบินสำหรับการ transport หรือการ ใช้ของบรรดา เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลรวมถึงประธานาธิบดี อยู่ๆก็ บินออก หลายลำเลย แล้วก็หายไป แล้วใน Twitter ของ Open Source อันนี้บอกว่า โอกาสที่เครื่องบินเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะ part of some kind of exercise ของการซ้อมฝึกซ้อม เพื่อที่จะ evacuate หรือว่าการเขาเรียกว่าการขนย้ายการอพยพ เจ้าหน้าที่ระดับสูงไปที่ safe location นะ พูดง่ายๆก็คือว่าเหมือนการซ้อม เพื่อเอา คนสำคัญ วี ไอ วี ไอ พี เนี่ยไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้น ซึ่งความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากมีทหารรัสเซียรายหนึ่งนะเมื่อคืนสำนักข่าว อาร์ ที หรือ Russian Today ของ รัสเซียก็รายงานเรื่องนี้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า ยูเครนพยายาม ลอบสังหารประธานาธิบดีปูติน ด้วยการโจมตีเฮลิคอปเตอร์ที่ปูตินนั่งมาเมื่อวานนี้ ด้วยโดรนนะ ยู เอ วี Attack โดยระบุว่าเครื่องเฮลิคอปเตอร์ของปูตินเนี่ยกำลังบินเหนือน่านฟ้าของแคว้นเคิร์ส ไปทำไมตรงนั้นนะมันใกล้ชายแดนยูเครนนะ แล้วก็ ระบุว่ากำลังบินอยู่อยู่ดีก็มีโดรนเข้ามา รวมถึงระบุว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย รัสเซีย shoot down หรือยิง โดรนของยูเครนตกไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คือพี่นาอ่านแล้วก็บอกว่า fake news บอกว่าเนี่ย นะ ก็ ถ้าไม่ใช่ fake news ก็จะเป็นหนึ่งใน narrative ที่รัสเซียอยากจะบอกว่าเออ เราก็ถูกกระทำนะผู้นำของเราก็ตกอยู่ในความเสี่ยงอะไรทำนองเนี้ย เพราะฉะนั้นตามข่าวช่วงเนี้ย พยายามแบบพยายามตั้งคำถามเนาะเออว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร